น้อยอาทิตย์หน้านี่ก็สงกรานต์แล้ว คุณลองไปเช็คนะว่า บริษัทยังมีบิลอะไรที่ยังไม่ได้เคลียร์ คุณบอกบัญชีให้รีบเคลียร์เลยนะ โดยเฉพาะเอ่อค่าแรงของคนงานที่ไซต์งานนะ
ค่ะ
คุณหงครับเคลียร์เงินให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้เอาเงินนี้กลับไปหาครอบครัวพ่อแม่และลูกผมรออยู่นะครับคุณหงครับ
เงินอะไรไม่มี
คุณหงครับเอาเงินให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเจ้านาย คืออย่างนี้ครับ
คุณไม่ต้องพูด
คือไงครับเฮียผมเป็นหัวหน้าสายงานก่อสร้าง ผมมาหาคุณหงเพื่อมาเคลียร์เงินแต่คุณหงไม่ยอมเอาเงินให้ผมครับ
คุณไม่ต้องพูดแล้วไปไปคุยที่ห้องทำงานผมไป เดี๋ยวเชิญข้างในเลย คุณรออยู่เนี่ย เดี๋ยว น้องเชิญนั่งก่อน คุณน้อยครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อย
ได้ค่ะ
น้อง ไหนลองเล่ามาสิเรื่องมันยังไงบ้าง
คือไงครับเฮีย ผมได้รับเหมาสร้างออฟฟิศของคุณหง ตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว แล้วเสร็จมกราตามสัญญาเขาต้องจ่ายเงินให้ผมตอนกุมภา ถึงตอนนี้แล้วเขายังไม่จ่ายเงินให้ผมเลยครับผมมาหาเขาตั้งหลายรอบ เขาก็ยังไม่ยอมจ่ายให้ผม
แล้วยังขาดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
สองแสนครับ สงกรานต์นี้ผมอยากจะกลับไปหาครอบครัวตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
เดี๋ยวคุณดื่มน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีครับคุณโชค ผมมาพูดนะ พอดีผมมีเรื่องรบกวนจะสอบถามค่าจ้างเอ่อที่สร้างออฟฟิศคุณนะครับ อ๋อโอนมาแล้วใช่ไหมครับจ่ายเรียบร้อยใช่ไหมฮะตั้งแต่เดือนที่แล้ว ครับครับขอบคุณมากนะครับ ครับผม คุณน้อย
ค่ะเจ้านาย
คุณไปเรียกคุณหงเข้ามาหน่อยดิ
ได้ค่ะ